สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้มาตรากงค่ะ มาตรากงต่อจากมาตราแม่กอกาเมื่อวานนี้นะคะ มาตรา กอกาไม่มีตัวสะกด แต่มาตรากงมีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวชี้วัดก่อนนะคะ ค่อยไปเรียนรู้เรื่องมาตรากงค่ะ ในส่วนของตัวชี้วัด ในวิชาภาษาไทยนี้นะคะ คุณครูพยายามนำมาให้ทั้งเด็กๆ และผู้ปกครองดูในทุกๆวัน เพื่อที่จะตอกย้ำและเตรียมความพร้อมสำหรับการอ่านออกเขียนได้ สอบประเมินการอ่านในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตัวชี้วัดก็คือ นักเรียนอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ นี่คือตัวชี้วัดของมาตรากงของวิชาภาษาไทยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ค่ะ เพราะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของมาตรากงกันค่ะ มาตรากงนะคะ ก็คือคำ ที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดค่ะ งองูเป็นตัวสะกดค่ะ คุณครูพาเด็กๆอ่านมาหลายคำแล้วค่ะ แต่ยังไม่เคยสอนในเรื่องของตัวสะกดคืออะไร นี่ค่ะ คำแรกอะไรคะ ช้าง ชออางอช้าง ช้างไม่โท ช้าง ต่อไปค่ะ ลิง ลออีงอลิง เด็กๆคะ เด็กๆผ่านการอ่านมาหลายรอบแล้ว คุณครูเชื่อว่าเด็กๆอ่านคล่องเขียนคล่องแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนอ่านสะกดคำเพียงสองสามคำ จากนั้นเราจะอ่านเป็นคำกันนะคะ มาดูต่อกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีบทร้อยกรองเรื่องกลางป่าใหญ่นะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันค่ะ สำหรับเรื่องกลางป่าใหญ่นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหลักภาษาไทยค่ะ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ เด็กๆเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า จะเจอกับเรื่องกลางป่าใหญ่ค่ะ กลางป่าใหญ่นะคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วฟังคุณครูอ่านแล้วเดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูกันนะคะ เด็กๆเห็นจุดสีแดงของคุณครูนะคะ พร้อมนะคะ กลางพงใหญ่กว้าง มีช้างควางเก้ง ลิงข้างช่างเก่ง ไม่เกรงกลัวใคร ฝูงผึ้งบินหึ่ง อึ่งอ่างตกใจ คางคกอยู่ใกล้ ร้องให้ระวัง อีกรอบนะคะ อ่านพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลางพงใหญ่กว้าง มีช้างกวางเก้ง ลิงข้างช่างเก่ง ไม่เกรงกลัวใคร ฝูงผึ้งบินหึ่ง อึ่งอ่างตกใจ คางคกอยู่ใกล้ ร้องให้ระวัง เด็กๆเห็นไหมคะว่า ตัวหนังสือสีแดงของคุณครู คือคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดค่ะ มีหลายคำเลยใช่ไหมคะ มีสัตว์อะไรบ้างเด็กๆเห็นไหมคะ มีช้าง มีกวาง มีเก้ง มีลิง มีค่าง มีผึ้ง มีอึ่งอ่าง มีคางคกค่ะ เห็นไหมคะ มาตราตัวสะกดกง มาตรากงนะคะ หรือแม่กงเนี่ย มีตัวสะกดด้วยงองูค่ะ มีหลายคำ แล้วก็มีสัตว์อยู่หลายชนิด เด็กๆจำไว้นะคะ จะได้นำไปใช้ได้ค่ะ ไปดูสไลด์ต่อไปกันนะคะ เราจะไปฝึกอ่านคำกันค่ะ คุณครูจะสอนเด็กดูนะคะ อันนี้คือ ริง สะกดว่า ลออีงอลิง คุณครูจะสอนเด็กๆสะกดก่อนนะคะ เพื่อเป็นการทวนความจำ แล้วเด็กๆก็ไปอ่านเป็นคำเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย ธง สะกดว่า ทออกงอธง ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย กรอง สะกดว่า กรองอกรอง อีกครั้งนะคะ ลิง สะกดว่า ลออีงอลิง ธง สะกดว่า ทออกงอธง กรอง สะกดว่า กรองอกรอง เด็กๆ คะ ฝึกอ่านแล้วก็ชี้ไปด้วยเหมือนกับคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาฝึกอ่านกันต่อนะคะ มาแล้วค่ะ อะไรเอ่ย ช้าง สะกดว่า ชออางอช้าง ช้างไม่โทช้าง ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย กล่องค่ะ กรองอกรอง กรองไม่เอกกล่อง มาสะกดอีกครั้งนะคะ ดูจุดสีแดงแดงของคุณครูค่ะ ช้าง สะกดว่า ชออางอช้าง ไม่โทช้าง กล่อง สะกดว่า กรองอกรอง ไม่เอกกล่อง เด็กๆ คะ มันฝึกอ่าน มันฝึกสะกดคำนะคะ แล้วก็มาอ่านเป็นคำค่ะ เด็กๆ อ่านได้แน่นอนค่ะ ทีนี้เราจะไปอ่านเป็นคำกันนะคะ คำเหล่านี้นะคะที่คุณครูนำมานะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เด็กๆฝึกอ่านทุกหน้าแล้วก็อัดคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ มาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ วัง ยุง แกง แดง แสง แมง ขิง หนัง กรง ปริง กลาง กวาง หญิง เหลือง หลัง กิ่ง อีกครั้งค่ะ วัง ยุง แกง แดง แสง แมง ขิง หนัง กรง ปริง กลาง กวาง หญิง เหลือง หลัง กิ่ง เป็นไงคะเด็กๆ เป็นคำที่ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราสะกดได้และเราฝึกอ่านบ่อยๆ เราอ่านได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่หัดอ่านก็จะอ่านไม่ได้ อาจจะสอบตกได้นะคะ คำแม่กงกันต่อนะคะ เป็นคำในชีวิตประจำวันค่ะเด็กๆ ชิง แต่ง แท่ง โป่ง โอ่ง ม่วง ท่อง กุ้ง บุ้ง เด้ง มุ้ง น้อง ท้อง ห้อง ช้าง กล้อง กว้าง แปรง แกร่ง เรื่อง อีกครั้งนะคะเด็กๆ ชิง แต่ง แท่ง โป่ง โอ่ง ม่วง ท่อง กุ้ง บุ้ง เด้ง มุ้ง น้อง ท้อง ห้อง ช้าง กล้อง กว้าง แปรง แกร่ง เรื่อง เป็นไงคะเด็กๆ คำง่ายๆใช่ไหมคะ หลายๆคนอ่านได้แล้วคุณครูปรบมือให้เลยค่ะ เราไปกันต่อนะคะ มาแล้วค่ะเด็กๆ คำนี้จะเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ ก็ยังคงเป็นคำที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆพร้อมอ่านนะคะ กางเกง กุ้งแห้ง แมงป่อง สิ่งของ ร้องเพลง แข็งแรง เมืองกรุง รุ่งเรือง เหลืองม่วง ช่วงชิง ลิงข้าง ล่องแก่ง แต่งเรื่อง เมืองหลวง ทวงของ ส่องแสง แห้งแล้ง แย่งชิง อีกครั้งค่ะเด็กๆ กางเกง กุ้งแห้ง แมงป่อง สิ่งของ ร้องเพลง แข็งแรง เมืองกรุง รุ่งเรือง เหลืองม่วง ช่วงชิง ลิงข้าง ล่องแก่ง แต่งเรื่อง เมืองหลวง ทวงของ ส่องแสง แห้งแล้ง แย่งชิง ฝึกอ่านหลายๆครั้งนะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านประโยคกันค่ะ ประโยคที่คุณครูนำมาให้วันนี้ค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรเอ่ย ถ้าเห็นภาพนี้จะแต่งประโยคยังไงดีคะ นี่ค่ะ ลิงมีหางยาว กวางมีเขาสวยงาม มาลองอ่านกันค่ะ ลิงมีหางยาว กวางมีเขาสวย อีกครั้งนะคะ ลิงมีหางยาว กวางมีเขาสวย เดี๋ยวเราไปดูประโยคต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะ กิ่งแกะสลักแตงโม ปิงปองแบ่งของเล่นให้มะปราง อ่านอีกครั้งนะคะ กิ่งแกะสลักแตงโม ปิงปองแบ่งของเล่นให้มะปราง ไปดูประโยคต่อไปกันนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ ลุงแดงร้องเพลงเก่งจัง น้าหญิงทำผัดผักบุ้งและยำกุ้งแห้ง น้องซื้อกางเกงใหม่ พี่บุ้งไปล่องแก่ง มาอ่านพร้อมๆกันค่ะ ลุงแดงร้องเพลงเก่งจัง น้าหญิงทำผัดผักบุ้งและยำกุ้งแห้ง น้องซื้อกางเกงใหม่ พี่บุ้งไปล่องแก่ง เด็กๆคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนหลายๆรอบ เราอ่านได้แน่นอนค่ะ เราไปดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ พออ่านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับหน้านี้ค่ะ เด็กๆคะ โลกของความหมาย บุ้ง บุ้งนี้นะคะ ถ้าเป็นผักคือชื่อไม้เถาเลื้อยตามพื้นดินหรือผิวน้ำ เอามาผัด เอามาแกงส้มอร่อยทีเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ รัง รังถ้าเป็นรอเรือ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นที่สัตว์ทำขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย กำบังและฟักไข่เลี้ยงลูกค่ะ แต่ถ้ารังลอลิง เป็นพยัญชนะต่อด้วยไม้ หรือสาร หรือเป็นอะไรก็ตามที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายหีบ สำหรับบรรจุสิ่งของ รวมถึงรังพลาสติก รังกระดาษค่ะ รังรอเรือเป็นที่อยู่ของสัตว์ รังลอลิงเป็นภาชนะสำหรับบรรจุสิ่งของค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ คุณครูมีปริศนาคำทายมาตราแม่กงค่ะ ฉันเป็นสัตว์ป่า สี่ขามีเขา เยื้องย่างเสียงเบา เขาอ่อนทำยา ตัวอะไรคะ กวางค่ะ ต่อไปค่ะ ฉันเป็นสัตว์น้ำ ลำตัวโค้งงอ มีเปลือกห่อหุ้มห่อ ลอยคอในน้ำ ตัวอะไรคะ กุ้งค่ะ ดูหน้าต่อไปนะคะ ฉันเป็นภาชนะ ฉันเป็นภาชนะ จะใช้ใส่น้ำ รูปอ้วนหน้าขำ งามล้ำลายมังกร โอ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องดนตรีนี้ใช้ตีเสียงดังไพเราะน่าฟัง เสียงดังฉิ่งฉับ ต่อชิงค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องแต่งกายนี้มีขาสองข้าง ใช้ผ้าผ้าหนาผ้าบาง ช่างตัดให้สวย กางเกงค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันเป็นของใช้เอาไว้ถ่ายภาพ หน้าจอแบนราบ รูปภาพชัดเจน อะไรเอ่ย กล้องถ่ายรูปค่ะ สองหน้านี้นะคะ เด็กๆฝึกอ่าน แล้วอัดเสียงมาให้คุณครูดู อัดคลิปมาให้คุณครูดูได้ไหมคะ คุณครูชื่นใจทุกครั้งเลยค่ะ ที่เห็นเด็กๆส่วนใหญ่ นะคะ อัดคลิปการอ่านส่งมาให้คุณครู คุณครูตื่นเต้นมากเลย เจอกันเมื่อไหร่ จะให้รางวัลเด็กดีเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่คุณครูอยากให้เด็กๆทำในสมุดวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ นำสู่ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆเขียนนี่เลยค่ะ ให้เขียนวันที่แล้วก็ให้นักเรียนรวบรวมคำที่มีมาตรที่มีตัวสะกดในมาตรากงค่ะ ที่สะกดในมาตรากงเอามาสัก ยี่สิบ คำนะคะ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ เขียนลงในสมุดของตัวเอง อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ หลังจากที่ทำในสมุดเสร็จแล้ว เด็กๆมาทำในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ วันนี้มีเพียงสองหน้าเท่านั้นค่ะ ก็คือหน่วยที่ ยี่สิบแปด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน้านี้ค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน วัง เมือง สูง แกง ห้อง ม่วง ท่อง หนอง หนัง กลาง เสียงดัง ร้องเพลง โครงเทรง วิ่งแข่ง ลิงข้าง ช่องว่าง ส่องแสง แข็งแรง กรุ้งกริ้ง กระป๋อง ร้องเสียงดัง นั่งแต่งเรื่อง จงปรองดอง กล่องข้างเตียง เด็กๆ ฝึกอ่านคำนะคะ ต่อไปนะคะ ให้คัดลายมือ คำที่กำหนดให้มีคำว่าลองกอง ปิงปอง โด่งดัง ข้างเคียง คัดคำละสองครั้งนะคะ ข้อที่สาม เลือกคำที่กำหนดในกรอบสี่เหลี่ยมมาเติมค่ะ ข้อที่สี่ เขียนคำมาตราแม่กงจากภาพและฝึกอ่านนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆเขียนไปเลยค่ะ สุดท้ายสรุปความเข้าใจของวันนี้นะคะ วันนี้การเรียนการสอนวิชาภาษาไทยของเราจบลงแล้ว เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ อย่าลืมคลิปการอ่านเรื่องมาตรากง ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดและในสมุดตัวเองค่ะ คุณครูชื่นชมเด็กๆ และขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สอนนักเรียนอ่านออกเขียนได้เยี่ยมจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมทำการบ้านนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ